กลับมาชมกันต่อครับ MAXDAILY เวทีกีฬา Max เรื่องกีฬาทางน้ำผมอยู่กับคุณไมตรีกับพี่สุชาติ ขุนเจ๋งนะครับ น้องเต็ดมีคำถามที่น่าสนใจมากๆ
ใช่ คือผมเนี่ย <laughs> ก็เคย ดูภาพการแข่งขันของต่างประเทศแล้วนะครับ คือเรือพวกนี้ความเร็วสูงมาก ถึงแม้จะเป็น F5 ก็เหอะ F5 นี่ความเร็วสูงสุดประมาณเท่าไหร่ครับพี่สุชาติ
เกินร้อยครับ
เครื่องกี่ซีซีนะ
เกิน 100บนผิวน้ำ
F5 เครื่องประมาณ 45 แรงม้า ก็ 550
550 ซีซี
ครับ ถึง 600 700 ซีซีประมาณ
ครับ
อยากให้คุณผู้ชมนึกภาพแบบนี้นะฮะ จริงๆความเร็วเกิน100แต่เป็นเกิน100บนผิวน้ำนะฮะ
ครับ
ดูเกิน100บนบกก็อาจจะเหมือนเราขับรถไปต่างจังหวัดทั่วไปแต่บนผิวน้ำเนี่ยมันความรู้สึกมันเร็วมากกว่า
ครับ
นะครับ แล้วก็นะฮะเดี๋ยวเรา อยากจะรู้ว่า เรือเนี่ยมันมีกลไกอย่างไรในการบังคับพี่
วิธีการขับ
ที่การขับใช่ไหมครับ
ครับ
มีปุ่มอะไรควบคุมบ้าง
มี คือ เรือฟอร์มูล่าวันเนี่ยทุกอย่าง control ด้วยไฟฟ้า
ครับ
คือจะเป็น trim ขึ้นหรือ trim ลงเวลาเลี้ยวก็ต้องเอา trim ให้ลงแล้วก็เลี้ยวเพื่อให้หัวเรือมันต่ำลงมา
ทีมคือหัวเรือ
ครับคือการปรับเครื่องให้สูงให้ต่ำ
อ๋อ ครับ
ถ้าเกิดสมมุติว่าทางตรงเราต้องการเอา trim ลงแต่ไปเผลอไปกดขึ้นก็คงบินกลับหลังเลย
บินกลับหลังอ๋อ
ครับ
แล้วมันมีบางพวงมาลัยบังคับอะไรอย่างเงี้ย
มีครับพวงมาลัยก็เหมือนรถยนต์ทั่วไปแต่การ control ด้วยไฟฟ้าแต่คันเร่งก็จะมีเท้าเหมือนกันทั่วไปเหมือนรถยนต์
เหมือนรถยนต์ทั่วไป ครับ
อ๋อคันเร่งไม่ได้เป็นแบบรถสุดหนึ่งใช่ไหม
ครับ
ไม่ใช่ครับคันเร่งเป็นที่เท้าเหยียบ
ครับ
แต่คงไม่มีเบรกนะครับพี่
แต่ ไม่มีครับไม่มีครับ
เกียร์มีไหมครับ
ไม่มีครับมีเกียร์ก็คือทดหนึ่งต่อหนึ่งกับเครื่องคือเราไม่ต้องใส่เกียร์
ครับ
สตาร์ทคืออัตโนมัติเลยเกียร์ทำงานเลย
อ๋อแต่ว่าเทคนิคเนี่ยคืออยู่ที่เราเนี่ยจะบังคับ
แล้ว
trim ตัวนี้เนี่ยให้ขึ้นให้ลงให้มันกินลมไม่กินลม
ใช่ครับ ครับ
เวลาเลี้ยวเข้าเลี้ยวออก
ใช่ครับ
อ๋อเทคนิคมันอยู่นี้
ก็ คนถึงเอฟวันได้ก็ต้องมีประสบการณ์พอสมควรเลยครับ
ครับ
คือโชว์เป็นแชมป์โลกคือผมก็เคยบรรยายมาหลายปีแล้วล่ะนะครับเรือเร็วชิงแชมป์โลกนะระดับชิงแชมป์โลกก็เห็นแชมป์แต่ละคนนี้อายุมากๆนั่นเลยสกอตต์ฮิลแมนอย่างเงี้ย
ครับ
ใช่ครับ
กิโดคาเปโลนี่เนี่ยพวกนี้แบบโอ้โห40 กว่า 50อะ
ครับ
นะครับกว่าจะไปเป็นแชมป์โลกไม่ใช่ว่าคุณอายุ 17 18 แล้วคุณจะก้าวเข้าสู่วงการ 2-3 ปีเป็นแชมป์โลกแบบรถส่วนหนึ่งไม่ใช่
ไม่ใช่ครับ
ครับ
เพราะว่ามันต้องใช้ประสบการณ์ต้องใช้ความ
ครับ
โอ้โหนี่เร็วมากนะฮะคุณผู้ชม
เก่ามากๆนะครับ คุณไมตรีครับผมถามนิดนึงเราจะได้เห็นอะไรจากการแข่งขันที่วัดสมานเพราะว่าผมว่าท่านผู้ชมหลายคนเนี่ยบ้านก็อยู่แถวนั้นหรือว่าจริงๆมันก็ไม่ไกลจากกรุงเทพนะ
ครับผม
45 นาทีชั่วโมงหนึ่งก็ถึงแล้ว นะครับที่วัดสมาน คนไทยที่ถ้าอยากจะดูจะเห็นอะไรจากการแข่งขันในช่วงวันที่ 29 และ 30 พฤศจิกายน
อ๋อด้วยความสนุกความตื่นเต้นเร้าใจจากการแข่งขันในสนามนี้
ครับ
นะครับ
วิธีดูง่ายๆดูไง ดูว่าปล่อยตัวออกไปพร้อมกันใครครบรอบก่อนชนะใช่ไหม
อืม
ใช่ครับ
แค่นั้นเอง
ใช่ครับจะวิ่งเป็นรูปสี่เหลี่ยมคางหมู
เป็นลูกศิษย์สมุก็คือ
นะฮะสนามนะฮะ จะวิ่งวนใครเข้าเส้นชัยก่อนก็ชนะจะดูง่าย
ครับ ครับ
ครับผม
นักแข่งไทยมีเยอะไหมตอนนี้ที่เป็นคู่แข่งของคุณไมตรี
ก็หลายคนครับ ตอนนี้
กลัวใครที่สุด
ก็ตอนนี้เหรอก็น่าจะเป็นรุ่นพี่เนี่ยครับ
<laughs> ใกล้ๆนี่เลย
จริงๆแล้วนักแข่งไทยมีสาวๆด้วยใช่ไหม มีผู้หญิงแข่ง
มีครับมีรุ่นน้องครับ
นะครับ
รุ่นน้องที่เป็นสาว
ก็จริงๆแล้ว ขับดีด้วยนะครับนักแข่งไทย พี่สุชาติ เจ็ตสกีทุกวันนี้เราเป็นชั้นแนวหน้าของโลก
ครับ
เรือเร็วเรามีโอกาสขึ้นไปทาบระดับเจ็ตสกีได้ไหมเพราะพี่สุชาติก็รู้จักทั้งสองวงการเป็นอย่างดี
อืม
ก็ ผมว่าน่าจะมีโอกาสนะ
เราขาดอะไร
ขาดหลักๆเลยขาดกำลังทรัพย์ ขาดงบสนับสนุน ที่เราแพ้เนี่ยครับคนไทยก็คือ เก่งนะครับ หลายๆคนทีนี้เรื่องสนับสนุนเรื่องงบประมาณ
เรื่องสปอนเซอร์
ครับ ถ้าเรามีแบบมีเรือเท่ากับต่างชาติอะทุกอย่างเท่ากันอะคนไทยแพ้ยาก
คืออย่างเจ็ตสกีเนี่ยพี่สุชาติเองก็เป็นนักแข่งเป็น หลายอย่างในกีฬาเจ็ตสกีนะครับ เราขึ้นไปไม่แพ้ชาติไหนจริงๆนะครับ เราเป็นเจ้าโลกในวงการเจ็ตสกีแต่ว่าเรือเร็ว มันก็มีปัจจัยในเรื่องของทุนทรัพย์เรือลำหนึ่งถ้าเทียบกันระหว่างเจ็ตสกีกับเรือเร็วมันต่างกันหลายเท่า
ต่างครับ
นะครับแล้วก็ในเรื่องของทีม support ด้วย
ใช่ครับ
นะครับ จริงๆคุณประดิษฐ์บุรีที่เคยมาออกรายการในช่วงของ MAXDAILY เนี่ยเป็นนักแข่งที่ทำเรือด้วยตัวเอง
ครับ ครับ
นะครับถามว่าเขาใช้งบประมาณเยอะไหมต่อหนึ่งสนามไม่ไปชิงแชมป์โลกก็ใช้เงินไม่เยอะหรอกแต่ว่า
เพราะแกซ่อมเอง
ทำเองหมดแต่ว่าถ้าพี่สุชาติจะไปชิงแชมป์โลกพี่สุชาติทำเรือคนเดียวได้ไหมไม่ได้แน่
ครับ โอ้โหเพราะเรือลำมันเริ่มขนาดนั้น
เรือมันมีโอกาสที่จะเสียหายเยอะ
ครับ
บางทีเจอแรงน้ำกระแทก
อืม
ขี่ไปขี่มาเรือบุบเข้าไปหรือว่าตัวถังเสียหายทำยังไงมันก็ต้องมีทีมซ่อม
อืม ครับ
ทีม support ใช้เยอะ งบประมาณจริงๆแล้วในการแข่งขันชิงแชมป์โลกมันก็มีสปอนเซอร์ใหญ่ๆทั้งนั้นเลย
ครับ
นะครับเราคงต้องการสปอนเซอร์ตรงนี้เพิ่ม นะครับ
นะครับนี่แหละฮะนี่คือ
ปัจจัยสำคัญ
ปัจจัยสำคัญใช่
ปัจจัยหลักเลยก็ว่าได้
ปัจจัยหลักเลยครับ
นะครับผมนี่แหละฮะภาพที่คุณผู้ชมเห็นอยู่เนี่ยนะฮะ
แข่งในทะเลก็ได้นะ
ก็อันนี้ ในทะเลก็ ถ้าวันที่คลื่นแรงๆก็อาจจะไม่ได้หรือว่าไงฮะ
ก็ต้องดูความเหมาะสมครับ
ต้องดูความเหมาะสม
ครับ
นะครับ
คือจาก30รอบไปเหลือสัก15รอบอะไรเงี้ยลดลงมานิดนึง
ครับ
อืมนะฮะอ่ะเมื่อกี้เห็นภาพแล้วนะฮะเวลาเราสังเกตดีๆคุณผู้ชมเวลาเรือวิ่งเนี่ยจะมีอาการที่หน้ามันเชิดขึ้นมา แต่ว่าหน้าเชิดขึ้นเชิดลงเนี่ยมันก็มีผลดีผลเสียกับการเข้าโค้งอะไรอย่างนี้เหมือนกัน
ครับ ใช่ครับ ครับ
ถามพี่สุชาติหน่อยนะฮะว่าเคยบินขึ้นไปเลยไหมฮะเคยเจออุบัติเหตุแบบหนักๆไหมฮะ
หนักๆเลยก็คือเคยบินขึ้นไปหมุนประมาณ2รอบแล้วลงมาก็ เหลือแต่ซากโครงอย่างเดียว
เหลือแต่โครง
คือมันก็ระเบิดหมด
ซากเรือนะแต่คนยังเป็นชิ้นอยู่นะ
ดีนะที่บอกซากเรือนะ มันเป็นยังไงครับพี่
คือ มันเป็นอาการเหินอย่างนี้มันเหมือนกับว่ามีแรงลมคือเรือมัน
คือช่วงออกเนี่ยคือช่วงออกเนี่ยเรือมันจะสูสีกันมาก
ปึ๊บ ครับ
ครับ
ทีนี้เราไม่ทันใจก็คือจริงๆอะทีมเนี่ยมันแม็กซิมัมแล้วอันตรายแล้วเราไม่พอเรากดซ้ำเลยกดซ้ำแล้วแซงเลย
อ่า
ใจร้อน
จังหวะที่แซงปุ๊บเนี่ยลมมาพอดีก็คือได้จังหวะบินเลย
เหิน
อ๋อมันมีจังหวะลมแบบกระโชก
คือเราไปเสี่ยงด้วย
ครับ
คือเสี่ยงก็ต้องการแซง
ครับ
มันก็วัดกันตรงนี้เหมือนกัน
แล้ว มันบินมันจะตีลังกาเลยนะ
ตีลังกาฮะสองรอบนะพี่
ตีลังกา
ควงข้างบนก่อนแล้วถึงจะลงมา
ลงมาป้าบเครื่องไปทางซากเรือไปทาง
เครื่องอยู่กับเรือครับแต่ไอ้ฝาครอบกับไอ้ตัว cover มันอะหลุดหมด
หลุดหมด
ครับ
ฮะแล้วพี่ลงมาท่าไหนฮะ
อืม
จำได้ไหมพี่
ไม่ค่อยได้
ตะแคงหรือว่ายังอยู่ปกติ
โอ้ยแต่เหตุการณ์พวกนี้พอมันเกิดเร็วมากเนี่ยไอ้คนที่อยู่ใน
<laughs> เร็วครับ
เร็ว
คอกพิทไม่รู้เรื่องนะ
ครับ
เออ
แบบอยู่ดีก็เจ็บไปแล้วอะ
ครับแต่ก็ช่วยเหลือตัวเองได้นะออกมาได้
นะครับ ครับ
ครับแล้วเป็นไงบ้างฮะอาการตอนนั้น
นิดหน่อยนิดหน่อยปากแตกนิดหน่อย
นิดหน่อย
นิดหน่อย
กี่เข็ม
50
นิดหน่อย
โหนี่นิดหน่อยแล้วฮะ
นิดหน่อยนี่ทั้งตามแล้วพี่
โอ้โห
<laughs> นิดหน่อยนิดหน่อย
คุณไมตรีเคยประสบอุบัติเหตุไหมฮะในการแข่งขันเพราะว่าคุณไมตรีส่วนใหญ่แข่งในประเทศใช่ไหมฮะ
ครับผม
เคยประสบอุบัติเหตุแรงๆไหม
ก็ไม่เคยครับ
ยังไม่เคย
ครับผม
นะครับเพราะว่าจริงๆแล้วส่วนใหญ่ก็ซ้อมอยู่แถวบางปะกง
ครับผม
แล้วก็คงไม่ต้องไปบี้กับไอ้พวกเรือแรงๆของเมืองนอกแบบพี่สุชาตินะยัง
ครับ
แต่อนาคตไม่แน่นะ
ก็อนาคตก็ ยังไม่แน่นอนครับ
ครับ ใช้เงินเยอะไหมแต่ละปี
ก็ของผมก็ ทางสิงห์ทางบริษัทก็เป็น
ครับ เป็นผู้สนับสนุน
ครับผม
นะครับก็ ตรงนี้ก็มีส่วนของ support นะครับจริงๆกีฬาชนิดนี้เนี่ยมันก็มี2กรณี
ครับ
คุณมีเงินเยอะไปเลยคุณอยากแข่งก็มาทดลองแข่งได้ก็เหมือนรถแข่งในบ้านเราส่วนใหญ่ก็จะเป็นคนมีเงินนะครับอีกส่วนหนึ่งก็คือคนที่มีความสามารถมีฝีมือแล้วก็มีผู้สนับสนุนนะครับ
อืม ครับ
อนาคตจะเดินทางไปทางไหนสำหรับทางกีฬาเรือเร็ว
ก็คงจะพัฒนาในเมืองไทยให้เกิดเลยก็คือเอาให้ดังเลย
ครับ
ก็คือมีเป้าหมายก็ ทางสมาคมจะสั่งเรือ F4 จากต่างประเทศ ประมาณ15ลำก็จะดึงนักเจ็ตสกีดังๆเข้ามาด้วยแล้วก็อาจจะมีดาราเข้ามา
ลำเท่าไหร่
ประมาณล้านนึง
ก็คือเรือแบบ100 กว่ากิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยนะแบบขี่ได้สบายมันเลย
ครับครับ สบายสบายเลยครับ
ก็ถือว่ายังไม่สูงเท่าไหร่
ครับก็ต้องการให้คนรุ่นใหม่ขึ้นมาไต่จากรุ่นนี้เข้าไปจนถึง
นะครับ ครับ
F1 คือให้เขาไปลง F1 เลยมันไม่ได้
ใช่
มันเร็วมาก
มันต้องค่อยๆไต่เต้าขึ้นไป
ครับครับ
นะครับ
พี่ไมตรีคิดว่าอนาคต เราจะไปได้อีกไกลไหม
คิดว่าไกลครับ
ครับ
คลื่นลูกหลังจะมาค่อนข้างแรงครับ
อื
ครับ
ม นะอ่ะผมก็ว่างนะฮะพี่ชวนไปได้นะฮะ
ก็ต้องติดตามตรงนั้น
<laughs> วอนสปอนเซอร์
น้องเต๊ปอะชอบอยู่แล้วทำเรืออยู่แล้ว
ขอบคุณนะฮะ
ติดต่อได้นะครับ
ใช่ขอบคุณล่วงหน้าเลยนะครับผม
เอามาล้านหนึ่งก่อนค่าเรือ
<laughs> อ่ะก็ครับ
อย่าลืมนะครับวันที่ 29 และ 30 พฤศจิกายนนี้นะครับที่สนามบางปะกงริมน้ำหน้าวัดสมานรัตนารามจังหวัดฉะเชิงเทราแล้วก็ในวันที่
ใช่ ครับ
17 กับ 18 มกราคมที่สนามบางแสนหาดบางแสนจังหวัดชลบุรีนะครับ
ใช่
ไม่ไกลกรุงเทพมหานครแล้วก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวทั้งสองที่วัดสมานหลายท่านอาจจะยังไม่เคยไปเป็นสถานที่ที่น่าไปท่องเที่ยวจริงๆนะครับรวมไปถึงไปทำบุญด้วยนะครับและได้ดูการแข่งขันเรือเร็วระดับชิงแชมป์ประเทศไทยสนามแรกในวันที่
ครับ
29 และ 30 พฤศจิกายนนี้นะครับ
ครับนอกจากจะมีฟอร์มูล่าวันถึง5เนี่ยนะครับก็ยังมีรายการอื่นด้วยใช่ไหมครับที่มีรายการอะไรบ้างฮะในการแข่งขัน
ก็จะมีฟอร์มูล่าวันแล้วก็ฟอร์มูล่า2แล้วก็ไล่มาจนถึงฟอร์มูล่า5แล้วก็จะมีสปอร์ตเรือสปอร์ตก็เรียกสปีดโบ๊ท
5 ครับ สปีดโบ๊ท
ครับ
ครับ
สปีดโบ๊ทแล้วก็มีสกูตเตอร์
สปีดโบ๊ทที่ลากไอ้กล้วยอะไรอย่างเงี้ย
ลาก banana ใช่ครับทีนี้ปลดก็ออกแล้วมาแข่งนะครับแล้วก็มีสกูตเตอร์ open ด้วย
ครับ
สกูตเตอร์
แล้วก็จะมีเจ็ตสกีเอาเขาไว้
เขาเรียกว่า aquabike
ครับ
ครับ
ปิดท้ายรายการนั้นอีกอันหนึ่ง
ครับ
ครับ
ก็ประมาณ 6-7รายการ
ก็ ทุกอย่างเลยพาหนะทางน้ำเท่าที่จะหาได้
ใช่ครับใช่ครับ
น่าสนุกมาก
Flyboard อีกหนึ่ง
ครับ
โซ flyboard
วันนี้ขอขอบคุณทั้งคุณไมตรีแล้วก็พี่สุชาติเป็นอย่างยิ่งนะครับที่มาร่วมในรายการ
ครับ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 สวัสดีครับ
ขอบคุณนะ
ขอบคุณมากครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับขอบคุณครับ
เดี๋ยวเราพักกันสักครู่ครับช่วงสุดท้ายมาดูกันกับ Max Playground ครับ